วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกหนึ่งวันนะคะที่แนนได้มาทำความรู้จักนะคะที่ปคม.ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาอ่านข่าวนะคะก็จะเจอเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยเยอะมากๆและเดี๋ยวนี้เนี่ยคดีก็เกิดขึ้นเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะคะทีนี้แนนอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยทำงานแล้วก็ดูแลในส่วนไหนด้านไหนบ้างคะตอนนี้ที่ทำ
ครับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับมีหน้าที่หลักเกี่ยวกับการปราบปรามการค้ามนุษย์ นะครับ ในทุกๆรูปแบบ นะครับซึ่งก็ งานของเราเนี่ยก็จะ จับกุม ปราบปรามสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีนะครับก็ตั้งแต่ กระบวนการแรกเลยนะครับตั้งแต่สืบสวน หาตัวผู้กระทำความผิดนะครับ แล้วก็จับกุม เมื่อจับกุมได้ก็ดำเนินคดีนะครับดำเนินการสอบสวน ส่งเรื่องไปยังพนักงานอัยการเพื่อส่งฟ้องต่อศาลนะครับ แล้วในส่วนกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยก็มีส่วนที่สำคัญก็คือเราต้องป้องกันด้วยนะครับป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำผิด เกิดขึ้นนะครับในการค้ามนุษย์ในการกระทำผิดต่อเด็กต่อสตรีนะครับ แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งนะครับในมุมหนึ่งเนี่ย ที่การค้ามนุษย์เนี่ยการ ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์เนี่ยเราจะไม่เหมือนตำรวจหน่วยอื่นเพราะว่าเราต้อง
ค่ะ
คำนึงถึงผู้เสียหายด้วย ในขณะเดียวกันในขณะที่จับกุมเนี่ยเราก็ต้องคุ้มครองผู้เสียหายไปด้วยครับ
ที่ปกปิดเป็นความลับของผู้เสียหายเนี่ยจำเป็นหรือเปล่าคะว่าเฉพาะผู้เสียหายที่เป็นเด็กหรือว่าเยาวชนหรือว่าทุกคนที่เป็นผู้เสียหายในคดีค้ามนุษย์
ครับผู้เสียหายทุกคนครับก็จะถูกได้รับการคุ้มครอง
ค่ะ
ครับ
แค่แนนฟังเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในปคม.เนี่ยทำงานค่อนข้างที่จะยากลำบากนะเพราะว่ากว่าที่จะไปจับกระบวนการเรื่องของการค้ามนุษย์ได้แนนคิดว่าเรื่องของการค้นหาหรือว่าสืบหาพยานหลักฐานเพื่อจะไปมัดตัวเขาหรือว่าไปขอหมายจับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกระบวนการในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องมีสเต็ปมีขั้นตอนแล้วก็รวมถึงมีการทำงานกับหน่วยงานอื่นๆด้วยถูกต้องไหมคะ มีการทำงานกับหน่วยงานไหนบ้างคะ
ใช่ครับ ครับสำหรับกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ย เราก็ทำงานในลักษณะสหวิชาชีพนะครับ
ค่ะ
ครับเมื่อมีเหตุ มีผู้เสียหายเราก็ต้อง เชิญอัยการ เชิญนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยานะครับเพื่อจะมาในกรณีเด็กเนี่ยก็ต้องสอบปากคำ
ค่ะ
ในลักษณะทางวิชาชีพครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็ไม่กระทบกระเทือนจิตใจของผู้ถูกกระทำด้วยนะครับ
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของกระบวนการค้ามนุษย์เนี่ยภาคไหนหรือว่าจังหวัดไหนของประเทศไทยที่เราไปดำเนินการจับกุมมากที่สุดคะเรื่องของการค้ามนุษย์
ก็ มันตามจริงๆแล้วตามสถานที่ท่องเที่ยวซะเยอะเหมือนกัน
เยอะเกือบทุกภาค <chuckles> อา ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้ คือถ้าเป็นทางในทางเดินดินเนี่ยมันก็จะเป็นตามที่ท่องเที่ยวก็
อืม ค่ะ
เชียงใหม่พัทยากรุงเทพ
อืม
อย่างเงี้ยภาคใต้ภูเก็ตอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีทั้งค้าประเวณีมีทั้งใช้แรงงานให้เด็กไปขายดอกไม้สินค้าตอนกลางคืนไปนั่งขอทานถูกบังคับอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตามเมืองเจริญเมืองที่มีการท่องเที่ยว
อืม อืม
คนเยอะมากมากคนก็มากมากความอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับแล้วก็ส่วนหลังๆพอมันเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์เนี่ยบางทีมันก็ ไม่เฉพาะเจาะจงตามเมืองท่องเที่ยวแล้วบางทีเขาก็
ค่ะ
คนที่ต่างกลุ่มต่างอะไรเนี่ยอยู่ทั่วประเทศก็สามารถจะ control ไอ้ระบบหรือ control แอปนี้ได้ ก็สามารถที่กระจายทั่วประเทศได้เหมือนกัน
อืมทีนี้เรื่องของการออกไป สืบหาสืบสวนแสวงหาพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยแนนเชื่อว่าเรื่องของกระบวนการค้ามนุษย์มันต้องต่อสู้กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลมืดเรามีการฝึกเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการเตรียมยุทธวิธีมีการซ้อมมีการฝึกเจ้าหน้าที่ในการออกไปปฏิบัติหน้าที่อย่างไรเพื่อให้เขาปลอดภัยกลับมาค่ะ
ครับ ในการฝึกของพวกเราเนี่ย ก็ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย ก็ได้ มี หลักสูตรนะครับมีหลักสูตรที่ส่งคนของพวกเราเนี่ยเข้าไปอบรมเป็นประจำแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยทางพวกเราก็ฝึกกันเองนะครับ ในส่วนที่ต้องใช้ กำลังที่จะบุกเข้าไปจับกุมหรือว่า ในเรื่องยุทธวิธีเนี่ย
ค่ะ
ทางกองการปราบปรามการค้ามนุษย์นี่ก็ได้มีการฝึกตำรวจ ทุกนายนะครับ400 กว่านายเนี่ยมีการฝึกทุกนาย
ค่ะ